สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ผล ฮานอยเมื่อวานนะครับผม รอบพิเศษนะครับ เข้าเลขฟันเก้านะครับผม รอบปกตินะครับเข้าตัวกัน ห้าหกนะครับ และรอบ VIP นะครับ เข้าตัวเจาะศูนย์สามแล้วก็ แตกสามตัว หกสามศูนย์นะครับ ส่วน มาเลนะครับเข้าเลขกันเก้าหนึ่งนะครับอาจารย์ก็ยินดีด้วยนะครับ ฮานอย รอบพิเศษนะครับ เลขเด่นนะครับ เจ็ดและสองนะครับ ฟันเจ็ดนะครับผม ตัวเจาะนะครับ เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดหก สองศูนย์ สองสาม สองหก ตัวกันนะครับผม ศูนย์สาม ศูนย์หก สามหก เลขสามตัวนะครับ เจ็ดสองศูนย์ เจ็ดสองสาม เจ็ดสองหกนะครับ รอบน้อยปกตินะครับ เลขเด่นนะครับผม ศูนย์และเจ็ด ฟันศูนย์นะครับผม ตัวเจาะนะครับ ศูนย์เจ็ด ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์หก เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดหก ตัวกันนะครับผม สองห้า สองหก ห้าหก เลขสามตัวนะครับผม ศูนย์เจ็ดสอง ศูนย์เจ็ดห้า ศูนย์เจ็ดหกนะครับ รอบน้อย VIP นะครับผม เลขเด่นนะครับผม สองและหก ฟันสองนะครับผม ตัวเจาะนะครับ สองหก สองสาม สองศูนย์ สองเจ็ด หกสาม หกศูนย์ หกเจ็ด ตัวกันนะครับผม สามศูนย์ สามเจ็ด ศูนย์เจ็ด เลขสามตัวนะครับ สองหกสาม สองหกศูนย์ สองหกเจ็ดนะครับ ไปลุ้นกันต่อนะครับกับแนวทางมาเลนะครับผม เลขเด่นนะครับ หนึ่งและแปด ฟันหนึ่งนะครับผม ตัวเจาะนะครับหนึ่งแปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งเก้า แปดศูนย์ แปดหก แปดเก้า ตัวกันนะครับผม ศูนย์หก ศูนย์เก้า หกเก้านะครับ เลขสามตัวนะครับ หนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งแปดหก หนึ่งแปดเก้า วันนี้นะครับ อาจารย์ก็แนะนำนะครับให้ เล่นเบาๆนะครับ ถ้าได้แล้วก็หยุดนะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเฮงๆรวยๆนะครับ